สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อัปเดตข่าวสารอีกเช่นเคยนะครับ เข้าเรื่องเลยนะ ล่าสุดนะครับ คุณชินโยชิดะได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว ตามรูปภาพเลยนะครับ คุณชินโยชิดะก็พนมมือไหว้เซลฟี่ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ โดยคุณชินโยชิดะนะครับ เขาทำงานเป็นทีมงานสตาฟโค้ชของสโมสรคุโรเบะ และเขาเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติญี่ปุ่น ตอนมาแข่งเอเชียนเกมด้วย แล้วคุณชินโยชิดะเดินทางมาประเทศไทยเพื่อทำอะไรนะครับ เขาจะมาทำงานมาให้ความรู้แลกเปลี่ยนกับคุณแชมป์นะครับ หรือว่าคุณสมชายนะ ซึ่งคุณสมชายเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมงานสเกลเกม สเกลการแข่งขันของทีมชาติไทย สเกลฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ หนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชที่มีคุณชินโยชิดะมาช่วยด้วยอีกทางหนึ่ง คุณชินโยชิดะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสถิติ ระหว่างซ้อม ระหว่างการแข่งขัน เช่นพรพันธ์เซตบอลไปที่หัวเสาจุดๆนี้นะครับ บุ๋มบิ๋มตบได้กี่คะแนน บล็อกฝั่งตรงข้ามจับบล็อกตรงบริเวณนี้ดีมาก พรพันธ์ต้องเซตไปที่จุดอื่น จุดนี้นะ บล็อกจึงจะเคลื่อนที่ช้า ทำให้โอกาสได้คะแนนมีมากยิ่งขึ้น นี่คือรูปแบบการสเกลเกม รูปแบบการรูปแบบการทำสถิติของคุณชินโยชิดะนะครับ ที่จะมาช่วยประเทศไทย ในศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง Welcome to Thailand นะครับคุณชิน ขอให้มีความสุขกับประเทศไทยครับ